เฟสนะครับ ตัวนี้น่าจะช็อตมาจาก อะแดปเตอร์น่าจะอะแดปเตอร์นะครับ เพราะอะแดปเตอร์ท่านลูกค้าก็หัวไหม้เลยนะครับไหม้ไหม้ตรงแจ็คที่ว่าที่เสียบตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้นะครับ อันนี้ผมผมได้วัดแล้วนะครับอะแดปเตอร์มันมันช็อตแน่นะ ผมนี่ครับ ตำแหน่งตรงนี้ นะครับ สวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ วันนี้เรามาแกะกล่องนะครับท่านลูกค้าส่งเครื่องมาซ่อมจาก ตำบลเขาวงอำเภอบ้านตาขุนนะครับ จังหวัดสุราษฎร์นะครับ ขนส่งกับแฟลชนะครับ ได้ของแท้แน่นอนครับ ดูกล่องนะ บุบๆอย่างนี้ครับ น่าจะอ่านว่า Snacker Brand Snacker Brand นะครับ ผมไม่มั่นใจนะครับ มาแกะกันนะครับว่าเครื่องเป็นยังไง แต่ผม confirm ว่าเป็นของแท้แน่นอนนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ถ้ากล่องประมาณนี้นะครับ ของแท้ครับสำหรับแฟลชนะครับ ขนส่งถูกแต่ ของแท้แน่นอนครับ แกะกล่องมาเลยนะครับ แพ็คมาแพ็คมากระดาษนะครับ เอาขออนุญาตเอากระดาษลงก่อน โอเค นี่ ใส่กระเป๋ามาด้วยเลยครับ ขออนุญาตยกกระเป๋าลงข้างๆก่อนนะครับ มีอะไรอีกไหมไม่มีนะครับ มีกระดาษแคมมาด้วย อติภพนะครับปอนะครับ นี่ครับเขียนชื่อมาเลยอติภพปอหนึ่งสองแปดหมู่สี่ตำบลเขาวงอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์นะครับ ให้เบอร์มาด้วย ถือว่าแพ็คมาดีมากนะครับ เป็นอย่างนี้ผม confirm นะครับว่า สำหรับแฟลชนะครับเขาจะ ต้องได้กล่องแท้อย่างนี้แหละครับ จะบุบๆหน่อย โอเคขออนุญาตห่างๆหน่อยนะครับพอดีผมวางกล่องด้วย โอเคหาซิปไม่เจอใช่ เจออยู่ครับ นี่ครับ มาดูกัน โอเคนะครับ เป็นเครื่อง Lenovo นะครับ อาการอะไรผมไม่จำได้นะครับเดี๋ยวโทรถามอีกครั้งหนึ่ง มีอะแดปเตอร์มาด้วยนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ มีอะแดปเตอร์มาด้วยนะครับ ในกระเป๋า โอเค เรามาดูกันนะครับ ว่าอาการอะไรเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บของก่อนนะครับ นี่ครับ สติกเกอร์มาเต็มเลย โอเคครับ ไปดูกันครับ notebook ของคุณ อติภพนะครับ อติภพเป็น ดูโมเดลตำแหน่งนี้นะครับ เป็น Lenovo วาย ห้าสองศูนย์ นะครับ อาการท่านลูกค้าแจ้งมาว่าเปิดไม่ติดนะครับ บานพับก็ก็ทำท่าจะไม่ค่อยดี ผมเปิดเครื่องขึ้นมามี short note นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ น่าจะเป็น short note ของลูกค้า โอเค เดี๋ยวเราเอาออกก่อนนะครับ ผมชื่นชมนะครับ ท่านลูกค้าเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาอย่างนี้เลยนะ คือกันพลาดนะครับ เราได้ติดต่อกลับนะครับ บางเครื่องผม จำอาการที่แจ้งมาไม่ได้นะครับ นี่ครับ ชนเกอร์นะครับคุณ <laughs> เขียนชื่อชนเกอร์แบรนด์นะครับ นี่ครับที่อยู่ แล้วก็ นี่ครับ มีเบอร์โทร โอเคนะครับ อาการคือเปิดไม่ติด ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเสียบ อ่า ผมเสียบ supply แล้วนะครับ นี่ยิงกระแสแล้วนะครับ ผมกดเปิดเครื่องเลยนะครับ นี่ครับ ไม่ติดนะครับ โอเค เปิดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันเลยนะครับ ว่าเป็นที่อะไรนะครับ อาการเปิดไม่ติดกด on มันก็ติดเลยนะ โอเค ไปดูกันครับ ครับผม ผมได้แกะ เมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับ เบื้องต้นเมนบอร์ดก็ถือว่าไม่ไม่สกปรกเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันจะมีคราบน้ำนี่ครับ แถวแถว ไฟชุดนี้นะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเป็นไฟอะไรนะครับอย่างนี้เลยนะครับ นี่จะมีคราบน้ำอยู่นะครับ โอเค แล้วก็ ด้านหนึ่งนะครับ ซิงค์นะครับนี่จะมีฝุ่นนะครับเห็นไหมครับ เกาะในซิงค์เลยนะครับ ซิงค์ระบายความร้อนนะครับ ซิลิโคนเดี๋ยวเราจะวางให้ใหม่นะครับ แห้งแล้ว นะครับ และดูพัดลมนะครับ พัดลม ซี พี ยู นะครับ นี่ พัดลม ซี พี ยู นะครับ ฝุ่นเยอะมาก เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะครับ และมาดูส่วนหนึ่งก็คือ body นะครับ ในฝั่งของ body บานพับนี่ครับ เริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับ บานพับก็ นี่ครับ ฝุ่นก็เยอะนะครับ สาเหตุที่บานพับชอบแตกเพราะว่าฝุ่นจะเข้าไปในตัวน็อตนะครับ ที่โยกของบานพับ โอเค เดี๋ยวเราทำความสะอาดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาไล่ระบบไฟให้กันนะครับ ว่าเป็นที่อะไร เดี๋ยวทำความสะอาดให้หมดนะครับ ลำโพงก็ น่าจะ เสียงแตกแล้วนะครับ เพราะว่าขอบ ขอบนี้เริ่มขาดแล้วนะครับเห็นไหมครับ ขอบเริ่มขาดนี่เสียงแตกแน่นอนนะครับ ลูกค้าบอกว่าก่อนหน้าที่จะเปิดไม่ติดคือเครื่องจะช้าก่อนนะครับ เครื่องค่อยๆช้าพอช้าแล้วเปิดไม่ติดเลยทีนี้นะครับ เราก็เราก็ อ่าถ้าลูกค้าแจ้งมาก็ดีนะครับเราจะได้ทราบอาการเบื้องต้นนะครับแล้วดูฝั่ง body ด้านนี้นะครับ ฝุ่นเยอะมากนะครับ ด้านล่างน็อตน็อตมีมาสองตัวนะครับน็อตฝาหลัง ผมก็ไม่ทราบว่าท่านลูกค้าน่าจะแกะมาแล้วหรือไงนะครับ แต่ผม เดี๋ยวผมหาใส่ให้แล้วกันนะครับ เราจะได้ปิดงานกันไปนะครับ โอเคไปทำความสะอาดกันก่อนครับ ผมได้ทำความสะอาดให้เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไล่ระบบไฟเมนบอร์ดกันนี่ครับ ซิงค์นะครับสะอาดเลยนะครับ แล้วก็ ดูพัดลมนะครับนะครับ สะอาดเลยนะครับแล้วก็ body นะครับเราทำให้หมดเลย เดี๋ยวเราจะ ไล่ระบบไฟเมนบอร์ดกันนะครับส่วนซิลิโคนเนี่ยเราวางให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวน่าจะ เครื่องน่าจะโดนคราบน้ำนะครับแต่แบบนี้ น่าจะเป็นไฟชุดแรกนะครับ ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่า ว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ ว่าเมนบอร์ดมัน ไฟเข้านะครับแต่เปิดไม่ติด อ่าส่วนลำโพงผมก็ซ่อมให้แล้วนะครับ นี่ ไม่ไม่เสียงไม่แตกแน่นอนนะครับ น่าจะยังไม่แตกเยอะหรอกครับลูกค้ายังฟังไม่รู้แต่เราเห็นแล้วเราซ่อมให้เลยเดี๋ยวไปไล่ระบบไฟกันครับ ครับผมผมได้เช็คแล้วนะครับ ที่ ตัวนี้นะครับเป็นเป็นน่าจะเป็นคอยเลี้ยง ซี พี ยู นะครับ โอห์มไม่ต่ำหรอกครับแต่ว่าไฟไม่ออก ถึงไฟไม่ออกเนี่ยผมได้วัดแล้วนะครับ มีมีตัวเฟสนะครับ ตัวนี้น่าจะช็อตมาจาก อะแดปเตอร์น่าจะอะแดปเตอร์นะครับเพราะอะแดปเตอร์ท่านลูกค้าก็หัวไหม้เลยนะครับไหม้ไหม้ตรงแจ็คที่ว่าที่เสียบตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้นะครับ อันนี้ผมผมได้วัดแล้วนะครับอะแดปเตอร์มันมันช็อตแน่นอน ผมนี่ครับ ตำแหน่งตรงนี้ นะครับ นี่ครับ ช็อตเต็มเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับช็อตเต็มเลย ตำแหน่งนี่ครับสี่ตัวน่าจะสี่ตัวนะครับตำแหน่งนี้สี่ตัวแน่นอน อ่า ตัวบนไม่ช็อตนะครับตัวตัวล่างไม่ช็อตนะครับจะช็อตตัวบนเฟกตัวบนแต่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับตำแหน่งตรงนี้เพราะว่าถ้าช็อตแล้วเริ่มเสื่อมหมดเลย ทั้งทั้งชุดเนี่ยครับหกตัวครับสองสี่หกนะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนนะครับแล้วก็มาเช็คกันนะครับว่าใช้งานได้ไหมนะครับไปดูกัน ครับผมผมได้เปลี่ยนตัวเสียออกไปแล้วนะครับนำตัวดีเข้ามาใส่ แต่ผมเสียบอะแดปเตอร์เลยนะครับเสียบอะแดปเตอร์ test เลยใช้ ยู เอส บี tester ด้วยนะครับกระแสมาแล้วครับ หนึ่งจุดศูนย์
คือย่ออะไรวะ
โวลต์
เอเซอร์เหรอ
นี่ครับใส่ ยู เอส บี tester ด้วยน่าจะบูตวนด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูมาแล้วนะครับ ยู เอส บี tester ร้องนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าขึ้นภาพไหมนะครับแต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่า ยู เอส บี tester ร้องแล้วขึ้นภาพ นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าประกอบแล้วขึ้นภาพไหมลองประกอบ test กันก่อนครับผมผมได้ประกอบก่อนนะครับประกอบเพื่อ test นะครับเพื่อนๆยังไม่ได้ใส่ซิงค์พัดลมนะครับเสียบแล้วนะครับกระแสมา หนึ่งแอมป์นะครับ ดูนะครับ น่าจะบูตวนก่อนนะครับ โอเค ดูกระแสนะครับ โอเคดูกันนะครับ นี่ครับภาพมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราประกอบกันให้เสร็จนะครับว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะวางซีโคลนให้ใหม่ด้วยเลยนะครับ ต้องเป็น เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ นะครับแต่นี้รุ่นใหม่มาเนี่ยจะเป็น เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับแต่ เพื่อนๆ test อยู่นะครับ สำหรับหาดใหญ่ก็ทาง ศูนย์ซ่อม MacBook หาดใหญ่ใช้ เอ็ม เอ็กซ์ ซิก อยู่นะครับ เดี๋ยวไปไปดูกันนะครับว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมนะครับ ครับผมผมได้ประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับของคุณอธิพงศ์นะครับ ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ กินกระแสก่อน on ด้วยนะครับ คือกินกระแสก่อน on คือชาร์จแบตเตอรี่นะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแอมป์นะครับ กดเปิดเครื่องนะครับนี่ครับ กินกระแสสองแอมป์กว่าเลยภาพมาแล้วนะครับ สามแอมป์ครับ อันนี้อันนี้ของท่านลูกค้าน่าจะแบตเตอรี่ ใกล้หมดด้วยหรือยังไงนะครับ กินกระแสสูงนะครับรุ่นนี้จะเป็นตระกูลพวก gaming นี่ ถ้าเป็นพวก Lenovo Legion Y ห้าสองศูนย์ นี่ ขึ้นกระแสมากแน่นอนครับ เพราะพวกนี้สเปคเขาสูง เครื่องก็ไม่ได้ช้ามากนะครับ ท่านลูกค้าแจ้งมาว่าช้า ก่อนก่อนแรกเปิดครั้งแรกเนี่ยผมผมได้เปิดครั้งแรกคือ เครื่องอัปเกรด โอ เอส นะครับ อัปเกรด โอ เอส ใหม่เป็น เดี๋ยวผมดูให้นะครับว่า แต่ผมจะเช็คให้ทั้งหมดนะครับว่า มีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมนะครับ คีย์บอร์ดใช้ได้ทุกปุ่มไหม touchpad ใช้งานทุกปุ่มไหมนะครับ อ๋อ Windows ท่านลูกค้าเป็นเวอร์เก่านะครับ โอ เอส เวอร์เก่านะครับ เป็น สองศูนย์ เอช สอง เอช สอง อัปเกรดมาแล้วเป็น เอช สอง นะครับ โอเค นะครับ ดูเดี๋ยวผมจะตรวจเช็คให้นะครับ เว็บแคม ไมค์ touchpad คีย์บอร์ดนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ดูคลิปของผมจบแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไปนะครับ และเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมที่อยู่ปลายนิ้วผมเลยนะครับ แอดไลน์หมายเลข ไอ ดี นะครับ และสอบถามราคาก่อนซ่อมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ